ด้อมน้องไม่ต้องตามหาพวงกุญแจฮิโรโนะที่ไหนแล้วค่ะ เพราะน้องมารอทุกคนอยู่ที่ Pop Mart สาขาใหม่ที่ Siam Center ดูสิทุกคนบ้านคมกริบเลยอะและนี่ค่ะตัวเด็ดสาขาใหม่ Siam Center น้องข้าวเหนียวมะม่วง ตัวนี้เป็นตัว Thailand Limited ด้วยค่ะ ที่น้องเขาเนี่ยมีมะม่วงอยู่ในท้องด้วย เฮ้ย แล้วคือสวยมาก packaging ก็คือสมมงตัวเด็ดประเทศไทยสุดๆ แล้วดูข้างหลังสิ น้องตัวใหญ่มาก ใครตามหาน้องปลาเด๋ออยู่ที่นี่แล้วค่ะ อัปเดตคอลเลกชันลูกรักฮิโรโนะกันสักหน่อยค่ะ นี่ดูดิ ของแน่นมาก จะเป็นกระเป๋า หรือจะ accessory ทั้งหมดอันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยค่ะ น้องฮาชิ แล้วก็เจ้าหมาที่กลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้ว ดูสิ อันนี้เนี่ยลูกชายใครบ้างเนี่ย และนี่ค่ะลูกรักคนรองดาวอ้วนชวิงเกิลเฮ้ยของเยอะมาก ทุกคนตามหาแน่นอน คอลเลกชันสีชมพูมาแรงสุดๆ ตอนนี้โนหนึ่งของน้องซิก้าให้น้องคนนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นผิวสัมผัสแบบด้านๆด้วยนะทุกคน ทั้งได้กับป๊อปบีนที่สาขาใหม่ Siam Center คนไทยก็ต้อง Crybaby อยู่แล้ว เอาตัวไหนดีอะน้องคนนี้สวยมากๆเลยอะดอมบูไม่หน่อยหน้าใครอยู่แล้วค่ะ มาครบเลย เนี่ยสบายก็มา เนี่ยน้องมันม่วงก็มีค่ะ อันนี้คือตัวแม่ปะ และขอปิดจบด้วยน้องเบบี้มอลลี่ค่ะ ใครตามหาของแน่นๆ ต้องมาที่ Pop Mart สาขา Siam Center เลย จิบน้ำชาแป๊บ